ปุดใหญ่ คืออะไร ต้นปุดใหญ่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Eklingera coccinea Blume s Sakai and Nagam มีชื่อพ้องทางวิทยาศาสตร์ว่า Achasma macrocheilos Griff จัดอยู่ในวงศ์ขิงหรือ ZINGIBERACEAE ต้นปุดใหญ่มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า ปุดจะปูปะซา ตะบุ๊บะซา เป็นต้น ต้นปุดใหญ่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดเป็นไม้ล้มลุกขนาดใหญ่ มีอายุได้หลายปี ลำต้นมีลักษณะตั้งตรง สูงได้ประมาณ 1.5-3 เมตร มีเหง้าอยู่ใต้ดิน ลักษณะของเหง้าเป็นแท่งรูปทรงกระบอกยาว มีกลิ่นหอม ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแยกหน่อ พบขึ้นตามป่าดิบชื้น ใบต้นปุดใหญ่ ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปขอบขนาน รูปขอบขนานแกมใบหอก หรือรูปวงรีแกมขอบขนาน ปลายใบแคบเป็นติ่งแหลม โคนใบมน ใบมีขนาดกว้างประมาณ 15-20 เซนติเมตร และยาวประมาณ 40-60 เซนติเมตร ผิวใบเรียบเป็นมัน ก้านใบยาว โคนก้านใบแผ่ออกเป็นกาบพุ่ม ดอกต้นปุดใหญ่ออกดอกเป็นช่อสั้นๆ ใกล้กับโคนต้น ซึ่งจะแทงออกมาจากเหง้าเหนือพื้นดิน ดอกย่อยมีหลายดอก ซึ่งช่อหนึ่งมีดอกย่อยประมาณ 4-10 ดอกย่อย ออกเรียงตัวอัดกันแน่น มีใบประดับกลีบดอกเป็นสีแดงสด ส่วนขอบกลีบเป็นสีเหลืองอ่อน ออกดอกได้ตลอดทั้งปี ผลต้นปุดใหญ่ ผลแห้งและแตกได้ ลักษณะของผลเป็นรูปทรงกลม ประโยชน์และสรรพคุณของต้นปุดใหญ่ 1. เหง้ามีสรรพคุณช่วยให้เจริญอาหาร 2. ชาวเขาเผ่าเย้าจะใช้รากต้นปุดใหญ่นำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาขับลม 3. รากใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ปวดท้อง แก้โรคกระเพาะอาหาร อาหารไม่ย่อย อาหารเป็นพิษ 4. ยอดอ่อนและใบอ่อนใช้ปิดแผลเป็นยาห้ามเลือดได้ 5. เหง้านำมาตำให้แหลกใช้ปิดแผลสดและแผลไฟไหม้ 6. ต้นปุดใหญ่ต้นอ่อนนำมาลอกกาบนอกออกเหลือไว้เฉพาะไส้ในนำมารับประทานเป็นผักสดหรือลวกจิ้มกับน้ำพริกส่วนดอกอ่อนก็สามารถนำมาต้มรับประทานเป็นผักได้เช่นกัน 7. เหง้าหน่ออ่อนและไส้ของต้นปุดใหญ่จะมีกลิ่นหอมรสเผ็ดร้อนสามารถนำมาใช้ในการปรุงรสอาหารเพื่อดับกลิ่นคาวเป็นเครื่องเทศใส่ในแกงชนิดต่างๆได้ 8. กาบหุ้มลำต้นนำมาใช้สานเป็นภาชนะใส่ของชั่วคราว ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมดไทยหากข้อมูลหรือการพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย